ในขณะนี้นะครับผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่บริเวณศาลาสวดพระอภิธรรมของวัดเทพศาสตร์ชุมชนบ้านเตาถ่าน ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าได้มีประชาชนซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีลักทรัพย์ หลังจากที่ได้นำญาตินะครับหรือผู้วายชนนั้นมาตั้งสวดพระอภิธรรมณวัดแห่งนี้ก็ได้ถูกคนร้ายเข้ามาก่อเหตุโจรกรรมทรัพย์สินไป โดยได้นำคลิปกล้องวงจรปิดรวมถึง หลักฐานต่างๆมามอบให้กับผู้สื่อข่าวเพื่อให้เป็นกระบอกเสียงในการช่วยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรสัตหีบในการติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมและพูดคุยกับทางผู้เสียหายกันนะครับว่าได้เกิดเหตุเช่นไรขึ้นและไปดูกล้องวงจรปิดกันนะครับว่าเป็นญาติของใครผู้ใดมีความรู้จักมักคุ้นก็สามารถแจ้งเบาะแสมาได้นะครับ พี่ๆช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ได้ครับก็นอนกันตอนช่วงประมาณเสร็จจากงานแล้วประมาณแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ คือมันเกิดอันนี้เป็นงานของใครครับ
เป็นงานของแม่ผมเองครับ
แม่พี่
แม่ผมเสีย
แม่พี่มาตั้งศพไว้ที่วัด
ใช่ครับผมใช่ครับ
วัดเตาถ่านนี้นะครับศาลาสองนี้
ครับผมใช่ครับ
ตั้งแต่วันไหนครับ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ที่ยี่สิบสี่ครับแล้วเพิ่งมาลงศพกัน
แล้วเกิดเหตุวันไหนครับ
เมื่อวันที่ วันที่หกนะสุดท้ายยี่สิบหกครับผมใช่ตอนประมาณตีสามสี่ห้าครับผม
ยี่สิบหก ครับ มันเกิดยังไงขึ้นครับเวลานั้น
เวลานั้น ผมนอนอยู่กับพี่ผมนอนนอนเพราะว่านอนดึกใช่ไหมแล้วผมก็นอนนอนเรียงกันอย่างนี้เลยแล้วจับพี่ก็ชาร์จตรงนี้เครื่องหนึ่ง
ครับ อืม
ชาร์จตรงตรงตรงเสาเนี่ยครับเครื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วมีนอนนอนสองคนพ่อลูกครับ
คือว่าพี่นอนกันอยู่กี่คนครับทั้งหมด
นอน นี่คนวะ
เจ็ด
เจ็ดคนนะ
เจ็ดคนนะครับ
ครับผมประมาณเจ็ด
แล้วตีสามช่วงเวลานั้นคือคนร้ายเข้ามาก่อเหตุ
ใช่
ใช่ครับคือหลับกันหมดแล้ว
คนร้ายเข้ามาทำยังไงพี่
เดินเดินสำรวจตัวครับเดินสำรวจดูว่าผมหลับไหมอะไรไหมครับเดินดูทุกทุกทุกคนเลยครับพอรู้ว่าผมหลับอะไรเงี้ยเขาก็หยิบนี่เครื่องหนึ่งแล้วก็มา เอ่อมาเปิดใต้ใต้โต๊ะ
ได้ได้อะไรไปบ้างครับ
ได้แล้วก็มี
โทรศัพท์
โทรศัพท์ไปกี่เครื่องเจ็ดเครื่อง
เจ็ดเครื่อง
โทรศัพท์เจ็ดเครื่องเลยเหรอครับ
ครับผมเจ็ดเครื่องแล้วก็มีเล่มรถ
แล้วก็ กระเป๋ารถ แล้วเล่มรถสมุด
ครับ
เออแล้วก็เป๋าตังของน้าแล้วตังค์อยู่สองพันทำไมน้าบอก
สองเล่ม
เงินสองพันแล้วก็โทรศัพท์เจ็ดเครื่อง
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เล่มเล่มรถคุ้มไอ้เล่มรถอ่ะสี่เล่ม
เล่มรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
แล้วตอนเจ็ดคนไม่มีใครตื่นเลยพี่ตอนคนร้ายเข้ามา
ไม่ใครตื่นครับตีสองกว่านอนนะครับ
หลับกันสนิทเลยนะครับ
ครับผมใช่ครับ
ไม่มีใครมาปลุกเลย
ไม่มี
วิญญงวิญญาณไม่มีมาปลุกเลยนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ครับ
พอรู้อีกทีก็คือลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
เออ
ครับมารู้อีกทีตอนกี่โมงครับพี่
ประมาณตีสามกว่า
เกือบตีสี่นะ
เกือบตีสี่อ่ะ
ครับว่าถูกคนร้ายเข้ามาโจรกรรมไป
ใช่ครับเพราะว่าจะตื่นไปซื้อกับข้าวกันไง
ใช่ครับ
ครับ พี่มีอะไรอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างครับ
มาช่วย
ครับซึ่งหากใครใครพบพฤติการคนร้ายนะครับ
ใช่ครับ
ก็สามารถแจ้งมาทางโรงพักได้เลย
ครับ
ครับ
เพราะว่า
แล้วถ้าจับได้แล้วพี่จะดำเนินการยังไงกับคนร้ายรายนี้ครับ
ก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายถึงที่สุดนะครับ
ตำรวจ
ไม่มียอมนะพี่นะ
ไม่มียอมผมไม่ยอมครับ
ใช่ครับเพราะว่า จะได้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นที่เขามาในงาน
ครับ ก็ถือเป็นภัยสังคมนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเห็นว่าก่อนหน้าก็ได้มี
ใช่โดนไปครั้ง
ศาลานี้เหมือนกันปะครับอ๋อศาลา
อันโน้นนะครับ
อันนั้นศาลาหนึ่งครับผมศาลาหนึ่งครับใช่
หนึ่ง ศาลานู้นนะครับ ครับพี่ ก็สรุปก็คือว่า ถ้าเกิดใครรู้เบาะแสคนร้ายให้แจ้งตำรวจ
ครับผม
แล้วถ้าจับได้ก็ไม่มียอมความนะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับผมไม่มีครับ
ครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปติดตามดูภาพกล้องวงจรปิดซึ่งกล้องวงจรปิดนั้นได้ติดตั้งไว้ภายในศาลานะครับและสามารถบันทึกพฤติการของคนร้ายเอาไว้ได้ซึ่งในขณะนี้เป็นช่วงเวลา สามนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับโดยคนร้ายนั้นเป็นชายอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรผิวคล้ำ ไว้ผมรองทรงนะครับที่สำคัญคนร้ายนั้นมีหนวดนะครับไว้หนวด นะครับก็ได้ใส่เสื้อคลุมหรือเป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อแขนยาวสีส้มกางเกง สีดำตัวนี้ขายาวนะครับในภาพตอนนี้คนร้ายนั้นได้เดินเข้ามาภายในศาลา ซึ่งภายในศาลาทุกท่านคงจะเห็นนะครับว่าได้มีการเปิดไฟไว้สว่าง และคนร้ายนั้นได้เดินชนิดที่ไม่เกรงกลัวว่าจะมีผู้ใดตื่นขึ้นมาเลยทีเดียวเหมือนว่าคนร้ายนั้นมีมนต์สะกดท่องให้ทุกคนนั้นหลับสนิทชนิดที่ว่าสิทธิ์หามลงเลยทีเดียวนะครับไม่มีผู้ใด รู้สึกตัวว่าตอนนี้คนร้ายนั้นอยู่ข้างกายและกำลังเดินไปจู่โจมไปที่แต่ละคนโดยมุ่งไปที่โทรศัพท์มือถือที่ทุกคนเก็บเอาไว้โดยมักจะวางไว้ที่บริเวณหัวนอนนะครับนี่นะครับก็เป็นภาพคนร้ายนั้นได้พยายามฉวยฉกเอาโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนไป จากในภาพนะครับก็พบว่ามีผู้ที่นอนอยู่ภายในศาลาประมาณเจ็ดคนทั้งเจ็ดคนนั้นก็มีโทรศัพท์ ทั้งเป็นยี่ห้อซัมซุงโทรศัพท์ iPhone และก็ยี่ห้อ vivo นะครับ ที่ติดตัวกันไว้ก็ได้ถูกคนร้ายรายนี้นะครับฉกกันไป ติดมือกลับไปรวมถึงเจ็ดเครื่องเลยทีเดียว นี่นะครับ นับเป็นการก่อเหตุที่ไม่เกรงกลัว ใดๆทั้งสิ้นไม่เกรงว่าขณะนั้นจะมีผู้ใดตื่นขึ้นมาพบเห็นหรือไม่ นี่นะครับจนเป็นข้อสังเกตหรือเป็นการตั้งข้อสงสัยว่าคนร้ายที่ก่อเหตุรายนี้นั้นมีคาถามนต์สะกดให้ใครหรือให้ทุกคนหลับหรือไม่แต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวหลังจากมีการจับกุมได้เราคงต้องมีการเค้นสอบถึงประเด็นตรงนี้ว่าตัวเขานั้นได้มีวิชาหรือมีมนต์สะกดที่ทำให้ผู้คนหลับได้หรือไม่แต่อย่างใดนี่นะครับตอนนี้คนร้ายนั้นก็ได้ฉวยโทรศัพท์ไปแล้วจำนวนเจ็ดเครื่องรวมถึงกระเป๋าซึ่งภายในมีสมุดเล่มรถยนต์และเล่มรถจักรยานยนต์รวมสามเล่มและก็ได้เงินสดไปอีกประมาณ สองพัน บาทนี่นะครับก็หลบหนีออกนอกศาลาไปหลังจากที่ก่อเหตุไว้แล้ว ส่วนจุดที่สองเป็นศาลาหนึ่งซึ่งอยู่ติดกันเป็นช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบสามนาทีของวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนหน้านะครับโดยผู้เสียหายนั้นได้มีการมานอนอยู่ในศาลา ประมาณ เจ็ดถึงแปด คน ซึ่งคนร้ายก็ทำทีลักษณะเหมือนกับเช่นเคยเดินเข้ามาภายในศาลาทั้งที่มีไฟเปิดสว่างโล่งโจ้งเลยทีเดียว นี่นะครับคนนั้นก็กระจายกันหลับอยู่ตามจุดต่างๆโดยคนร้ายรายนี้ในจุดนี้สามารถกล้องเนี่ยสามารถบันทึกภาพคนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจนซึ่งหากผู้ใดเห็นภาพนะครับคนร้ายรายนี้หรือรู้จักมักคุ้นว่าเป็นใครลูกหลานใครก็ขอให้รีบแจ้งมายังสถานีตำรวจภูธรสัตหีบที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม แปด หนึ่ง แปด สาม นะครับโดยคนร้ายรายนี้ถือเป็นภัยสังคมอย่างมาก นี่นะครับก็กำลังก่อเหตุฉกโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่วางอยู่บริเวณหัวนอนหรือชาร์จแบตอยู่ ของผู้เสียหายรายนี้ที่กำลังหลับสนิทเช่นกันไม่รู้ว่าไปโดนมนต์สะกดตัวไหนมาเหมือนกันทำให้ไม่รู้สึกตัวนะครับตอนนี้คนร้ายนั้นก็ได้คว้าโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือขวาไปแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะหลบหนีออกจากจุดเกิดเหตุไปแต่ก่อนที่จะไปนั้นก็ได้คว้าหยิบลักษณะเป็นถุงผ้า นี่นะครับก็ กำลังคว้าหยิบถุงนี้ไปซึ่งคาดว่าน่าจะมีทรัพย์สินภายในอยู่แต่ปรากฏว่าภายในนั้นก็มีสิ่งของธรรมดานะครับมีเงินอยู่ประมาณสองร้อยหรือสามร้อยบาทติดตัวออกไปด้วยพร้อมกับโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่อง เป็นโทรศัพท์มือถือรุ่น Oppo เอ ห้าสาม โดยคนร้ายก็ได้ไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นับเป็นเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ที่คนร้ายนั้นย่ามใจชนิดที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์โจรกรรม ของผู้เสียหายไปนะครับก็ขอฝากไปยังประชาชนที่มีความรู้จักมักคุ้นขอให้แจ้งเบาะแสมาทางสถานีตำรวจภูธรสัตหีบโดยด่วนนะครับ ครับหลังจากที่เราได้คุยกับทางผู้เสียหายและได้ชมภาพวงจรปิดไปแล้วในตอนนี้ผมกำลังพาทุกท่านลงพื้นที่มายังชุมชนบ้านบางเสร่ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุหรือวัดที่เกิดเหตุนั้นออกมาประมาณ ห้ากิโลเมตรนะครับเนื่องจากว่าได้รับแจ้งว่ามีพลเมืองดีได้พบ กระเป๋าสตางค์ซึ่งภายในนั้นมีบัตรประชาชนและก็มีทรัพย์สินของ ผู้เสียหายที่ถูกคนร้ายโจรกรรมไปนะครับถูกนำมาทิ้งไว้ที่บริเวณชุมชนบ้านบางเสร่แห่งนี้ ซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปพบกับพลเมืองดีรายนั้นกันว่าเขานั้นได้พบทรัพย์สินที่ถูกโจรกรรมมาที่ใดนะครับ
ว่าเรือ
อ๋อค่ะ อะไรเงี้ยอ่ะ เนี่ยเนี่ย
แล้วมีหกเครื่องครับ
น้อง อ่ะ
หกเครื่องครับหกเครื่องแล้วเล่น
อันนี้เจอตรงไหนนะลูก
โน้โน้
เจอหนูก็บอก เจอเดี๋ยวนะ
ตรงไอ้ป้ายรถเมล์
เขาทิ้งไว้เครื่องนึงอ่ะ
ครับ
ตรงก่อนทุกอย่างยี่สิบอะป้ายรถเมล์สีเขียวตรงเนี้ยค่ะ
น้องเขาอยู่ตรงข้างๆศูนย์ฝึกเช่าหออยู่ที่นั่นเนาะแล้วเขาเดินมาทุกเช้ามาทำงานที่นี่
ครับ ครับ
แล้วเขาเจอเห็นมันแป๊บแป๊บแป๊บเขาก็เลยหยิบมาแล้วเอามาให้หนู
อืม
จ้ะแค่นั้นแหละ
เจอทิ้งไว้ใช่ไหมครับมีมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่เหรอครับ
ใช่ อ่ะ เนี่ยมีมีอันเนี้
ใช่ทิ้งแค่
เหรอ
ยแล้วหนูก็เลยเปิดดูแล้วก็น่ะโพสต์ในบางเสร่อะค่ะจ้ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
จ้ะ ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยก็เลยหยิบ
ใครเป็นเจ้าของครับพี่ส่งมอบหน่อยครับเอ้ยขออนุญาตส่งมอบคืนหน่อยครับ โน้โน้พี่นะ
แล้วมันหล่นไง
อ่ะ
นี่ค่ะ
ครับ รุ่นรุ่นอะไรอะพี่
ไอโฟนครับผม
ไอโฟน เท่าไหร่ฮะ
iPhone น่าจะ หกพัทหรือว่าหก S พัทอะหนูไม่แน่ใจใช่ใช่ค่ะ
หกหกพัทเนาะครับ โอเคครับ โอเคครับ